เรื่องมีอยู่ว่าครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ยินเสียงอึกทึก อยู่ที่พระคันธกุฎีนะ ได้ยินเสียงอึกทึกก็เรียกพระอานนท์มาว่า ไปดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นทำไม จึงมีเสียงดัง เหมือนกับชาวประมง ท่านว่าอย่างนี้เลยนะใช้คำว่าเหมือนกับชาวประมง ชาวประมง ที่ขายปลา เคยไปสะพานปลาไหม เคยไหม จะมีการเอาปลามาแล้วก็ตะโกน บอกราคากันอันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะซื้อหรือนะอันนี้ก็จะขายจะบอกว่าจะกี่กิโลโลละเท่าไหร่ปลานี่ปลาอะไรแล้วก็ตะโกนกันอยู่ในสะพานปลา พระพุทธเจ้าท่าน บอกว่าเสียงเหมือน ชาวประมงขายปลา พระอานนท์ก็ออกไปดู ก็กลับมากราบทูล เป็นอดีตชาวประมงพระเจ้าค่ะ เป็นภิกษุอดีตชาวประมง500 รูป ก็มีอยู่กลุ่มเดียวนั่นแหละก็คือกลุ่มที่ เคยนำปลามาถวาย พระราชา พระพุทธเจ้าก็รับสั่งให้เรียกมา เอามาให้หมดเลย ก็พระอานนท์ก็ไปเรียกตัวพระภิกษุทั้งหมดเลยมา ก็ถาม เมื่อสักครู่นี้เสียงของพวกเธอเหรออะไรพวกนี้นะบอกใช่พระเจ้าข้ากระหม่อมฉันเพิ่งกลับเพิ่งเข้ามาเป็นอาคันตุกะ ของวัดนี้แล้วก็ เลย ส่งเสียงทักทายกับพระเจ้าถิ่น <laughs> พอไปไหนมา <laughs> ด้วยความคุ้นเคย เสียงดังไปหน่อยพระเจ้าค่ะ พระเจ้าตรัสว่านี่ ขนาดอยู่ ที่นี่ซึ่งมีเรา เป็น ประธานอยู่ตรงนี้นะ เราผู้รักความสงบ รักความ ร่มรื่นของสถานที่รักความเงียบนะ สรรเสริญความเงียบเธอยังส่งเสียงขนาดนี้ อย่าอยู่กับเราเลย พูดง่ายๆคือไล่นะ ไปเถอะ เพิ่งมานะ ยังไม่ได้เก็บของเลยนะเพิ่งมาแล้วก็ทักทายกับพระเจ้าที่นิดเดียวตอนเอง ถูกเรียกตัวมานึกว่าจะ ชี้ให้เป็นพระกุฏนั้นกุฏนี้หรือเปล่า ไป <laughs> บอกไปเถอะอย่าอยู่กับเราอย่าอยู่กับเราเลย ความดีของท่านนะฮะก็คือว่า ไม่มีใครสักรูปหนึ่งเลยนะฮะที่จะ พูดขัดแย้งกับพระพุทธเจ้า พระกลุ่มนี้นะคือไม่มีแบบ โอ้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ลงโทษหนักไป <laughs> หรือว่าอะไร ขออยู่สักคืนหนึ่งไม่ได้หรอพระเจ้าข้า เอาของมาแล้ววางแล้ว อุตส่าห์มาถึงแล้วขอพักสักคืนอะไรกัน ไม่มีเลยนะ สั่งคำไหนรับคำนั้นนะ รับคำนั้นเลย ถามว่าเสียใจไหมเสียใจนะ แต่ไม่มีอุทธรณ์ฎีกา <laughs> รับเลย รับคำเลย พระเจ้าข้า บอกให้ไปไป ไปแล้วก็ไปอยู่ไกลเลยนะ ไปอยู่ไกลเลย แล้วหัวหน้าก็เรียกประชุมพระที่ถูกขับไล่มาเนี่ย บอกว่าที่เราถูกขับไล่มาเพราะว่า เสียงดัง ไม่เป็นที่พอพระทัย จะว่าอะไรคือ ไม่ได้มาตรฐาน <laughs> ไม่ได้มาตรฐาน ขอให้เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจพวกเรา ต่อไปนี้เราจะ อยู่กันเงียบๆและภาวนากัน อยู่ในที่นี้แหละ แล้วก็ ตั้งใจ ให้เป็นที่พอพระทัยของพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติไม่ใช่ว่าจะเอา ของขวัญหรือเอา สิ่งของอะไรไปถวายพระพุทธเจ้านะจะเอาการปฏิบัติเนี่ยถวาย ให้พระพุทธเจ้า พอพระทัยพระพุทธเจ้าพอพระทัยในสิ่งใดเราจะทำสิ่งนั้น เราพลาดไปในคราวนี้ทำให้ถูกขับไล่มาให้เป็นเครื่องเตือนใจ ไปเราพวกเราแยกย้ายกันภาวนา ปรากฏว่า ในภายในพรรษานั้นนะ บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลย ก่อนออกพรรษา ออกพรรษาปุ๊บ ท่านก็ยังอยู่ที่เดิม วันหนึ่งพระพุทธเจ้า เสด็จแล้วมอง น่าจะเป็นวันที่ ท่านบรรลุกันนะ ท่านมองเสร็จแล้วก็พูดท่านตรัสกับพระอานนท์ว่า ทิศนี้สว่าง <laughs> ว่าทิศนี้สว่างจัง แล้วท่านก็ดู ก็เห็นว่า กลุ่มพระที่เป็นอดีตชาวประมง บรรลุเป็นพระอรหันต์หมดแล้ว ท่านก็เรียกพระอานนท์ว่า ทิศนี้นะ ที่วัดนั้นนะ ให้ส่งพระไป นิมนต์พระเหล่านั้นมาหาเราที <laughs> นะ เขาก่อนไล่ไปนะคราวนี้ส่งทูตไปเชิญมา พระอานนท์ท่านก็ ที่ไหนนะครับโอ้โห วัดนู้นไกลจัง แล้วคำของพระพุทธเจ้าคือ เหมือนประมาณว่าให้มาเดี๋ยวนี้ ให้มาเดี๋ยวนี้ พระอานนท์ท่านก็ฉลาดนะ อยู่ไกลใช่ไหมท่านไม่ไปเองฮะท่านก็รู้อยู่ว่าองค์ไหนเก่งฮะ สมมติว่านี่นะเหาะได้อภิญญาเยอะ มานี่หน่อยสิ โอ้อุปถากพระพุทธเจ้าเรียกนะพระอภิญญาแค่ไหนก็ต้องมาใช่ไหม มานี่มานี่ พระพุทธเจ้าให้ไปวัดนั้นนะเจอพระแล้วก็นิมนต์มา ทั้งหมดณบัดนาว อันนี้ ไม่ใช่ครับณบัดนาวนี่ภาษาบาลีไม่มีนะ ก็ให้ท่านไป ท่านก็ใช้ถูกองค์นะใช้พระท่านก็ หายตัวฟับเข้าไป ท่านก็ ใช้สำนวนว่าเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนหรือคู่แขนอย่างนี้นะสมมติว่าตอนนี้อยู่เชตวันนะฟิวไปถึงแล้วนะ ถ้าเป็นเน็ตก็เน็ตดีมากนะ ไหลลื่น ฟิวถึงเลย ไปถึงปุ๊บ ก็ไป รายงานให้กับพระอรหันต์ทั้งหลายในที่นั้น ท่านก็รู้ว่า พระพุทธเจ้า ตรัสเรียก ถามว่า ดีใจไหมดีดาไหม พระอรหันต์นะดีใจไหมดีดาไหมแต่ว่ารู้อยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้าพอพระทัยแล้ว เนี่ยนะ ก็เสด็จไม่ใช่ก็มาพร้อมกับทูตที่เชิญ ก็ใช้เวลาเท่าไหร่ฮะฝึกเข้ามาครับ เสียเวลามากคือตอนคุยนะคือไปบอกว่าพระพุทธเจ้า เชิญท่านทั้งหลาย นิมนต์ท่านทั้งหลายมาแต่ตอนมาเนี่ยแป๊บเดียวฟิวมาเลย ถ้าเราอยู่ในช่วงนั้นนะคงสนุกนะ เราคงตื่นเต้นกับอะไรครับ ฟิวฟิวนะ พระพุทธเจ้าเพิ่งให้ไปนิมนต์ปุ๊บมาเลยในความรู้สึกของเรานะฮะมาแล้วเหรอ คนสมัยนั้นน่าจะเห็นกันบ่อยนะ พอมาถึงนะ พระพุทธเจ้า นั่งสมาธิอยู่ เหตุการณ์ตอนเนี้ย คือตอนเย็นๆหัวค่ำ มาถึง ปุ๊บ พระอานนท์ก็เห็นว่าพระ ทั้ง500รูปเนี่ยมาแล้ว พระอานนท์ยังไม่ทราบว่าเป็นพระอรหันต์นะ รู้อยู่แค่ว่า เนี่ยชุดเนี่ยเพิ่งโดนไล่ไปเมื่อไม่กี่เดือนเนี่ยตอนนี้ พระพุทธเจ้า เรียกมา แต่ตอนนี้พระพุทธเจ้านั่งสมาธิ นั่งสมาธิเข้าฌานสมาบัติที่เรียกว่าอาเนญชสมาธิจะมาตอนนี้นะอาเนญชสมาธิเล่ามาตั้งนานเนี่ยนะ <laughs> ก็ พระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่ในกุฏินะ พระอานนท์ก็เข้าไปเห็นพระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่ก็ ไม่กล้ารบกวน ก็ออก มาจะมาบอกกับพระ500รูปบอกว่า รอสักครู่นะตอนนี้พระพุทธเจ้ากำลังเข้าสมาธิอยู่ ออกมาเห็น ภิกษุทั้งหลาย500รูปชี้ทางนี้ดีกว่าทั้ง500รูปนะ นั่งสมาธิเหมือนกัน เหตุการณ์อย่างนี้คือว่าตอนที่พระอานนท์เนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยนะ พระที่เป็นหัวหน้านะ ท่านก็ดูอยู่ว่าพระพุทธเจ้าทำอะไรอยู่ ดูก่อนพระอานนท์อีกนะพระอานนท์ต้องเดินไปนะ พระท่านก็นั่งสมาธิท่าน ไปดูเลย ดูปุ๊บรู้เลยว่าพระพุทธเจ้ากำลังเข้าสมาธิอันนี้อยู่ ก็เลยบอกกับ พระที่มาด้วยกันบอกว่า ตอนนี้พระพุทธเจ้าเข้าอาเนญชสมาธิอยู่พวกเราเข้าด้วยกันดีกว่า เข้าปุ๊บนั่งสมาธิ พระอานนท์เพิ่งไปถึง แล้วก็เห็นพระพุทธเจ้านั่งสมาธิก็ออกมาจะมาบอกอ้าว นั่งกันเงียบเลย ก็เลยปล่อยให้นั่งไป ฉากเนี้ย มีพระอานนท์เดินไปเดินมานะ พระอานนท์ก็เดินไปเดินมา ผ่านไปหนึ่งอะไรฮะ ยามหนึ่งยาม หนึ่งยามหนึ่งราตรีหนึ่งมี สามยาม ปฐมยามมัชฌิมยามแล้วก็ปัจฉิมยาม ผ่านไปหนึ่งยาม ประมาณกี่ชั่วโมง หนึ่งคืนประมาณ12ชั่วโมงหนึ่งยามก็ เท่าไหร่4ชั่วโมง เรียนธรรมะต้องคำนวณเก่งๆนะฮะ <laughs> ต้องมีคณิตศาสตร์ด้วยนะ หนึ่งยามมี4ชั่วโมงผ่านไป4ชั่วโมง ปฐมยามผ่านไป พระอานนท์ก็ เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าแม้ว่าพระพุทธเจ้า นั่งสมาธิอยู่นะพระอานนท์ก็รวบรวมความกล้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระภิกษุที่พระองค์เรียกมา รอพบท่านตั้งรอพบพระองค์มาตั้งแต่หัวค่ำแล้วตอนนี้ผ่าน ปฐมยามแล้วขอพระองค์ ออกมา พบกับพระภิกษุเหล่านั้นเถิด พระเจ้าลืมตานิดนึงแล้วก็ไม่คุยไม่บอกไม่พูดอะไรหลับตาต่อ พระอานนท์ก็ เข้าใจว่ายังไม่ใช่เวลาก็ออกมา พระทั้งหลายก็นั่งนิ่งอยู่ อาเนญชสมาธิคือนั่งไม่หวั่นไหวเลย เดินไปเดินมา ผ่านไปอีก4 ชั่วโมง เท่าไหร่ละ ตีสอง นะ เมื่อกี้ 4 ทุ่มนะ เดินไปเดินมา ตีสองพระอานนท์ก็ไม่นอนด้วยนะ เป็นพระอุปถากนี่ไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่งานง่ายนะ <laughs> ไม่ได้นอนนะ ก็ ผ่านยามที่สองแล้ว รวบรวมความกล้าอีกครั้งหนึ่ง เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้า แบบเดิมเลยพระพุทธเจ้าก็ลืมตามานิดนึงแล้วก็ไม่หวั่นไหว ก็ฮะ ยังไม่เข้ายังไม่รับแขกประมาณนี้ ว่าเดินจงกรมต่อพระอานนท์นะ เดินไปเดินมา ผ่านไปจน ใกล้ ใกล้รุ่ง ก็คือ ปัจฉิมยามผ่านไป คราวนี้ก็กราบ <laughs> อีกทีหนึ่งไปกราบทูล ว่าพระภิกษุที่พระองค์เรียกให้มามาแล้วรอมาทั้งคืนแล้ว แล้วก็ยังนั่งรออยู่ไม่ไปไหน พระองค์ เสด็จไป พบกับพระเหล่านั้น พระพุทธเจ้า ลืมตามาคราวนี้ พูดกับพระอานนท์ว่า อานนท์ ถ้าเธอเข้าอาเนญชสมาธิได้ เธอจะไม่มาพูดอะไรกับเราอย่างนี้เลย และเธอจะไม่สงสัยเลยว่าทำไมเขานั่งนิ่งๆกันนะประมาณนี้นะ พอพูดคำว่าอาเนญชสมาธิมาบอกว่าเราเมื่อ คืนนี้เราเข้าอาเนญชสมาธิและ พระภิกษุทั้งหลายก็เข้าอาเนญชสมาธิ พระอานนท์เข้าใจเลยว่า พระเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์กันหมดแล้ว จากพระถูกขับไล่ ก็เข้าอาเนญชสมาธิ อาเนญชสมาธิ ที่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุทั้งหลายที่เข้าด้วยกัน พร้อมๆกัน ไม่ได้ใช้วิธีเชื่อมจิต ต่างคนต่างเข้า แต่เข้าสมาธิเดียวกันนะ และเป็นสมาธิที่ โดยชื่อก็คือว่า ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว และเป็นคุณสมบัติเฉพาะของพระพุทธของพระอรหันต์เท่านั้นที่เข้าได้ นี่ถ้าอ้างว่า เขาใช้สมาธิตัวนี้เราเป็นตัว ใช้สอนก็แสดงว่า น่าจะเป็นพระอรหันต์แล้วมั้งนะถ้าเข้าได้จริง <laughs> แล้วก็โดยวิธีการไม่น่าใช่นะ ก็ เล่ามา <laughs> เล่าเรื่องนี้มาเพื่อจะได้ รู้ที่มาที่ไปของคำ ถ้าเรา ได้ยินคำไหนถูกกล่าวอ้างแล้วก็ลองไปเปิดดูในพระไตรปิฎก เรื่องไหนเคยฟัง คลับคล้ายคลับคลาก็ไป ทบทวนดูว่า เรื่องนี้ ที่เขาอ้างมา ในพระไตรปิฎกว่ายังไง สิ่งที่เขากล่าวอ้างมันตรงกันไหมกับพระไตรปิฎก นี่คือเป็นวิธี รักษาตัวเอง ไม่ให้ถูกใครเขาหลอกลวงเอาได้ แล้วก็เป็นวิธีรักษาพระไตรปิฎกด้วย พระไตรปิฎกที่ บันทึกเอาไว้ ถ้าบันทึกอยู่เงียบๆไม่มีใครเปิดอ่านเลยก็ไม่มีประโยชน์ เราก็ เป็นผู้ที่ไปเปิดแล้วก็ทำความเข้าใจ ก็เป็นวิธีรักษาพระไตรปิฎกด้วยรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้ารักษา พุทธธรรมธรรมะของพระพุทธองค์เอาไว้ พุทธธรรมนี่ก็ความหมายกว้างๆก็นอกจากเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็คือ ความหมายของพุทธะทั้งหลายพุทธะทั้งหลายก็ คือเป็นอนุพุทธะก็ได้นะ อนุพุทธะก็เป็นผู้ตรัสรู้ตามเป็นพุทธะประเภทหนึ่งเหมือนกัน อย่างในพระไตรปิฎกเนี่ย ไม่ได้มีคำสอนเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นมีคำสอนของพระ โมคคัลลาพระสารีบุตรพระมหากัสสปะแม้แต่พระอานนท์ก็มีหรือว่าของ พระมหากัจจายนะอย่างเงี้ยนะ เป็นคำสอนของพุทธะทั้งหลาย ที่บันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎก แต่โดยแกนหลักก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้เป็น พระสัมมาสัมพุทธะ ที่ตรัสรู้เอง